มักบ้านเลขที่ปูน้ำกระโดดมันเฮาเป่าปุยเนี่ย ครับมื้อนี้ครับทางทีมงานแอดยิมแอดไอแอดแตงโมครับก็ได้มาเที่ยววัดปูเททอง
ค่ะ
หรือว่าวัดป่าวันเมิดครับตำบลสำเภาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับมาติดตามทะสร้าง
ค่ะว่าเพิ่นหยุดการหยุดงานไปค่ะ
ครับมือ ครับมือสุดท้ายว่าสร้างเสยเพิ่นเฮ็ดงานบ่ครับพาลูกน้องหยุดไปครับประมาณเป็นเทศกาลเนาะครับเนาะช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยครับพอดีก็มาพอสร้างเสยพอดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับอ่ากำลังพาลูกน้องแกะลายอยู่ครับติดอ่าอ่าพระมหาเจดีย์ปูรีเนาะครับเนาะอ่าแอดยิมกับสีผ้ามาทักทายกับปูรีอ่าสร้างเสยเฮาครับนั่งเฝ้าปูรีตลอดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าครับผมอ่าสวัสดีครับสร้างเสยสวัสดีคร
ค่ะ
ครับสวัสดี
ับ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะสร้างเสย
ครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับสำบายดีบ่เนอบ่พอกันโดนเตือบแล้วเด้
ครับโอ้สบายดีคือเก่าล่ะครับ
ครับ สำบายดีคือเก่าครับ
สบายดีคือเก่า
ฮ้อนบ่กันสร้างเสืออยู่นี่
ขึ้นไปเทิงเย็นลงไปใต้ฮ้อน้
โอ ขึ้นไปเทิงเย็น
ไปเทิงโอ้ร่มเทิงเทิงร่มร่มดีหลายเย็นดีหลาย้
ลงมาไต่ฮ้อน โอ ครับเห็นงานอยู่ไกลภูมิปูเนาะ
แม่น
ครับอันงานเฮานี่ไปได้ประมาณจักเปอร์เซ็นต์แล้วครับสร้างเสือ
ไปได้ประมาณหกสิบกว่าๆแล้วล่ะ
หกสิบกว่าๆครับ
บัดนี้ก็ สงกรานต์แล้วก็สิไล่ฉาบลงมา
ครับ โอ
ไล่ไล่ลง้มา
ครับยอดชัดนี่อย่างสวยงามเนาะสร้างเสยเนาะ
ครับ
ครับเพื่อนเอิ้นส่งหยังครับนี่
ส่งเงินเจดีย์ส่งเงินเกียรติแก้ว
อืม
ส่งเกียรติแก้ว
เกียรติแก้ว
เยี่ยม
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่สร้างเสย
มาหกสิบเจ็ด
ครับหกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ
สิบแล้วฉาบไล่ลงมา
้ ค่ะ
โอ
เจ็ดสิบไล่ไล่ลงมาก็ติดขอนลงมาแล้ว
้ ครับงานสีแล้วประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วได้ไปประมาณนั้นแล้ว
งาน
ครับผมโอ้อ่าเจดีส่งเกียรติแก้ว
ค่ะ
งาน
ครับเบิ้งซึ่งหนึ่งก็คล้ายๆรูประฆังเนาะแตงโมไอเอิ้นเนาะไอ้ช่างเสยเนาะ
งานทั้งเครื่องมันจะเป็นเตาละครั้ง
ครับผมคล้ายๆ
ค่ะ
เป็นยอดเป็นยอดซุ่มแล้วก็ขึ้นเตาละครั้ง
ระฆัง ครับ ไอ้ตาเกตายอดเจดีนี่พระมหาเจดีนี่ก็สิใส่ใส่งบประมาณหลายเติบเนาะสร้างเสยเนาะ
แม่นครับเพราะว่าเขาสิซื้อพวกกระจกพวกแก้วนะมันราคาต้น้
โอ ครับประดับประดา
ทุนมันก็สูงนะ
ครับมีจักยอดครับนี่
เก้ายอดคือเก่า
มีเก้ายอด
เก้ายอดคือเก่า
ครับผมเก้ายอดร่วมกับยอดใหญ่เลยป่ะครับยอดกลาง
แม่นยอดยอดยอด ยอดกลางที่เป็นยอดชัด
โอ้เป็นยอดชัด
ยอดชัดทอง
ครับ ยอดชัดทอง
ชัดทองมันจะเป็นโลหะผสมทองซุมนั้น
ครับ โอ้ครับ ถือว่าเป็นบุญบารมีของ FC ทั่วโลกทั่วประเทศได้เนาะไอ้สร้างเสยเนาะ
ชัด ชัดกับเก้ายอดคือกัน
ปาชัดกับเก้ายอด
เก้ายอด ได้ชัดบ่ต่ำกว่าสามเมตร
ถ้าชัดบ่ต่ำกว่าสามเมตร
แม่น
ปาดแม่นอยู่สร้างเสย
ยามบ่ขึ้นก็สิได้จ้าง
บัดบัดนี้ร่วมเบิดนี่ตะพื้นขึ้นไปหายอดนี่สร้างเสยกาประมาณจักเมตรครับ
แต่แต่ว่าโยนี่ประมาณ19เมตรแล้วนี่
สิบเก้าเมตร
ยัง
ค่ะ
โอ้
ชัดอีก ยังชัดอีกสามเมตร
โอ้ ยังชัดอีกสามเมตร โอ้ครับพี่น้อง ครับกานี่สร้างเสยว่าครับจากนี่ขึ้นไปหายอดนั้นสิบเก้าเมตร แตงโม
ค่ะ
อ่าความสูงของพระมหาเจดีย์เนาะครับเนาะปูดี
พวก สายรอบ
ค่ะเราก็ได้มาฟังจากปากช่างเสยเนาะค่ะ
พวกสายรอบศอกรอบฟ้า
ครับ
ว่างไปหมดแล้ว
โอ้สายรอบปอกรอบฟ้าว่างไปเบิดแล้ว
แม่นเขาต้องเขาต้องกันไว้เด้
ครับโอ้สาธุครับอ่าครับทางเสยนี่บ่
เขาต้องกันไว้
ต้องเป็นห่วงน้ำครับ เพราะว่าระบบการนี่คือแน่นอนอยู่แล้วครับแต่พื้นฐานมานะครับเนาะโอ้เอ็ดยิ้มเห็นเฮ็ดแต่เท่ข้านนี่บักย่างหนาดิแตงโมครับที่จัดเนาะครับก็เป็นนี่แหละครับ เป็นสร้างอีกท่านหนึ่งเนาะครับเนาะสร้างใจบุญครับ ผม อันนั่งเฝ้าตะสารปูนี่ติเดี๋ยวนี้
แม่นนี่แหละเฮ็ดอยู่นำปูเมื่อวานก็มาปาดไล่อยู่นี่หมดมื้อเลยนี่
โอ้ครับ โอ้แกไล่ให้ลูกน้อง ครับ โอ
ว่านก็เกียอยู่นี่แหละเฮ็ดอยู่นี่แหละ
้ ครับเป็นผู้แก่ไล่ให้ลูกน้องนะครับเนาะมือใดพาลูกน้องหยุดครับเนี่ย
มื้ออื่นครับ มื้ออื่น
มือเอื้อนสิพาลูกน้องหยุดงาน
แม่นมื้อนี้เฮ็ดแล้วก็มาทำความสะอาดเก็บของ
ครับ เออ ครับผม
เฮ็ดช่วงเที่ยงแล้วก็สิเคลียร์พื้นที่เก็บของ
เปิด เปิดงานมือใดครับเนี่ยเปิดงานมือใด
ก็สิประมาณ16 17ล่ะบ่เกินนี้
อ่าเปิดงานวันที่สิบเจ็ดอ่าสิบหกสิบเจ็ดว่าท่านมือเปิดงาน ครับ ผมอ่า อ่าลูกน้องก็อย่าลืมเด้อสร้างเสยว่าหยุดมืออื่นวันที่สิบสามแต่ว่าเปิดงานมือวันที่สิบหกสิบเจ็ดอ่า เปิดงานเด้อครับเด้อมาทำงานต่อครับอ่า
ตัว ตามหน้าที่
ครับตามหน้าที่อ่าแต่ว่าอันเดี๋ยวนี้งานไปฮอดประมาณหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อืมโอ้ครับขนาดสร้างสี่หาคนนึงได้เนี่ย
ค่ะ
ครับกระดวดเร็วนะครับเนาะอ่าครับเฮ็ดส่งศาสาแต่ว่าไปเร็วแอดยิมกับเงินเท่ากันตามที่กิ่งพระมหาเจดีย์ไม่แม่นน้อยๆปีเนาะสร้างเสยเนาะ
เพิ่น แม่น
ครับอ่าแต่ที่เห็นเฮ็ดมาครับบ่แม่นแนวเลี้ยวง่ายๆแนวเสร็จง่ายๆครับโอ้
มันเป็นงานละเอียดกว่าสิปาดลายได้เราเอาไปติด
ครับเป็นงานละเอียด ครับผม
กะแต่ละช่วงละอัน
ครับหลายสิ่งหลายอย่าง
แม่น
ไอ้สร้างไอ้สร้างโบสถ์กับสร้างอันนี้ อันใดไอ้เรียกว่ากันครับไอ้สร้างเสย
โบสถ์กับอันนี้บ่
ครับผม อันใดยากกว่ากัน
มันจะยากแบบคนละอย่างนะ
ยากแบบคนละอย่าง
แม่น
ครับผม อันนี้มันบ่มีหลังคามันมีหยังเนาะ
คนละอย่าง แม่น
ครับ แต่ว่าอันนี้มันใส่ความสูงค่อยใส่ฝีมือคักอีหลีครับ แล้วก็โอ้จักสิจินตนาการมาจังใด
มันก็แล้วแต่ขนาด มันสิช้านำขนาด
ครับ ครับโอ้สร้างเสยจินตนาจินตนาการเองเล่นบ่ครับนี่นี่นิมิตเองเลย
แม่นครับ
ป๊าดครับเป็นแต่เรือเสือนะครับเนาะครับแต่เรือเสือครับแอดยิมกับเรือเสือได้นี่แต่ก่อนทั้งใต้นี่เป็นโพ่นนี่เนาะแตงโมไอไอไอสร้างเสย
แม่นครับ
ครับเป็นโพ่น
พวกสมสมบัติภูรี
สมบัติปุรี
เพิ่นเลยย้านคนมาทำลายเพิ่นเลยเฮ็ดเจดีย์กวมเลย
โอ้เฮ็ดจีดีความ โอ้ครับนี่แหละครับ
ค่ะโพนก็ยังคือเก่า
ครับโพ่นก็ยังคือเก่า
ครับยังคือเก่า
สมบัติก็ยังคือเก่าเอา
สม
ค่ะ
ยังคือเก่า
ขึ้นในเอามาได้แตะกุญแจ
แม่น
ครับ อ่า
กุญแจไว้แต่เปิดให้ปู่มาเปิดเอา
ครับว่าจะเปิดสมบัติ
สมบัติตัว
ค่ะ
ผู้ตารักษาไปแล้ว
ให้ลูกให้หลาน
ค่ะ
ครับผู้ตารักษาไปอย่างดีเลย
ค่ะ
ครับผม โอ้ครับน่าภาคภูมิใจเนาะครับเนาะนี่แหละครับเอ่ออยู่ไสก็ได้เฮ็ดได้สร้างน้กัน
ค่ะ
ครับก็ย้อนมีสร้างประจำกายผู้ตา ครับผมแล้วก็มีสายบุญทั่วโลกทั่วประเทศครับ ที่ไว้วางใจทั้งทีมงาน ครับให้เป็นสะพานบุญให้ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะครับเนาะครับก็อย่าลืมเด้อสร้างเสยว่าสร้างได้หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เดี๋ยวจะจักหน่อยมาพอจักหน่อยมาพอก็สิแล้วแล้ว
ค่ะ
ครับหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ค่ะอย่าลืมค่ะ ผู้ ไอ้ ช่างเสยบอกว่าเอากุญแจไปฝากไว้กับปู่ตาว่าซั้นว่า
ครับอ่าเอากุญแจไปฝากไว้กับปู่ตาเด้อครับเด้ออย่าลืม
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่ากุญแจใครสมบัติเด้
ค่ะ ต้องเอาไปฝากไว้กับปู่ตาค่ะ
อ่า ครับ แต่ว่าสร้างเสือนี่แกลายอยู่ บ้านปูรี่ตลอดหัวปูรี่ตลอดด้วยเดี๋ยวนี้ครับบ่ไปใส่
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับอันนี้ครับเด้อบ้านปูรี่
อืมเด็กที่บ้านปุรี
ครับกับเบิ่งเอา ครับอ่าบ้านเลขที่ปูรี่อ่าครับผมเฮากับพิจารณาเอาครับ
ค่ะ
อันได้เมนูไปสิหลังจากหยุดงานแล้วเพราะว่าหัวก็สิได้ยินข่าวว่า อันทั้งหัวก็สิหยุดมื้อนี้เด้
ค่ะ
ครับอ่าสิพาเกยุกิไปเที่ยวทางไหนฮันนีมูนทางไหน
อยู่บ้านว่าซั่น
อยู่บ้าน
บ่ไปไสว่าซั่นอืม
แต่ว่าสิไปแง่ไข่มดแดงด้วย
ว่าสิไปแง่แค่ว่าแดงอยู่ใส่สงกรานต์อยู่
อ้าวครับแง่ไข่มดแดง
บ่มีมือไปแง่
ใส่ไข่
ค่ะ
แง่ไข่มดแดงในสงกรานต์ด้วยกันแหละครับ อ่า
เปล่าไปแง่เด้อค่ะ
ครับ
เพราะว่าค่ะ
อ่า ครับอ่าผู้ใดที่
หาเที่ยวทุ่งนั่นแหล้ว
อ่า ผู้ใดที่เป็นเป็นหมู่เป็นพวกตั้งเสือก็สิไปแง่น้ำกับไปเด้อเออครับผมกับเกยุกิเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ครับ อ่าก็เฮ็ดลงทานก๋วยเตี๋ยวหลายงานแล้วเด้
หากิน หากินข้าวปลา
ค่ะ
อ่าครับผม อ่าเป็นก๋วยเตี๋ยวก็เฮ็ดเสียมาแจกความ
ค่ะ
ครับแต่มีสายยาพร้อมดิ
ค่ะ
ครับ อ่า สายยาก็ติดอยู่เสียไอ้นั่นละเสียก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ อ่า ครับครับเป็นสายยาปูตาคือเก่า
ค่ะ
ครับแง่ไข่มดแดงมาได้หลายครับก็จะลืมจุดถูกคารวะปู
ค่ะ
อ่า แล้วก็ระลึกถึงสายยาปูตา
ค่ะ
ครับ อ่ากันได้กินไข่มดแดงแล้วครับ
ค่ะ
ส่วนหมูส่วนพวกมากินน้ำเทศกาลสงกรานต์เนาะ
ค่ะ
ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณสร้างสวยหลายๆนะครับ เด้อครับที่มาให้แนวทาง
ครับครับ
ครับ แต่ว่ามักแผนไว้เฮ็ดงานอยู่หมองนี่
แม่นมักแท้
ครับอยู่บ้านปูรี่นี่ละ
บ้านปุรีนี่ล่ะบ่ไป
อ่าครับอยู่บ้านปูรี่นี่ละครับบ่ไปไส
ไสดอกอยู่บ้านปุรีนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับผมอ่าครับ แต่ว่าอยู่ไอ้
เอา
ลูกน้อง
เฮ็ดจนเฮ็ดจนให้ผู้เห็นใจพุ่นล่ะไป
เฮ็ดจนให้เห็นผู้เห็นใจเนาะครับ เนาะครับวันที่สิบหกสิบเจ็ดค่อยสิมาลงงาน
ค่ะ โอ
ค้รับผม
ค่ะ
อ่า ครับเพราะว่ามันมือมืออื่นทางเสยกับพระลูกน้องหยุดแล้ว
ค่ะ
ครับหยุดหยุด
อ่าเพราะว่ามันก็เป็นเทศกาลสงกรานต์เนาะ
ครับ
ค่ะคือหลายมื้อแท้ล่ะ
ครับเออ
16 17 อย่าลืมเด้อค่ะ
บ่โดนบ่โดนบ่โดน
อ่าครับผมบ่โดนดอก
ค่ะ ค่ะ
แป๊บเดียว
ครับ อ่า ครับ อ่า ครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับทางเสยครับเตียนในทางครับครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
อ่า ครับที่มาบอกงานบอกหยังนะครับ มาถามเบิ่งงาน
ค่ะ
สร้างเสยว่างานเพิ่นไปฮอดไสแล้วถึงไสแล้วครับ
ค่ะ
อ่า ขออนุญาตสร้างเสยเสียเวลาเพิ่นเสียเวลาเนาะครับ เพราะว่าค่าการค่างานเพราะว่าเพิ่นก็ไล่เล่งแกะไล่ให้ FC โอ้ให้ลูกน้องเพิ่น
ค่ะ
ครับผม
เอายิ้ม อันนี้รถช่างเสยตินี่
กันรถสร้างเสยครับ
โอ้ ค่ะ
อ่ารถสร้างเสยครับ <coughs> รถคู่ไก่เพิ่น
ค่ะ
ครับบรรยากาศด้านหลังนะครับ เด้อด้านหลังแดนนรกครับผมอ่าผู้ใดบ่อยากเข็ดบาปอ่าขันย่านบาปครับก็เบิ่งเอามีรูปหยังแหน่มาเบิ่งเอาครับอ่าครับเพราะว่าจะเป็นเนี่ยหลังเอียงได้บ่นึงครับอ่าก็เบิ่งเอาบ่เป็นหยังดอกพี่ครับ
ค่ะ
ครับเบิ่งเอาชมเอานะครับเนาะครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC สายบุญทุกทุกท่าน
ค่ะ
ครับบ่ว่าแอดไอยิมแอดแตงโมแอดไอลงคลิปได้ไปแล้วก็ครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับกะกะรุณาเบิ่งให้ตลอดเอ้าอยู่กลางแดนนรกมีต้นโพธิ์ความที่แตงโม
ค่ะ
ครับที่ปลูกนั้นไว้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับบ่เอาออกเด้ครับเพราะว่าเป็นต้นเอ่อไม้ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ค่ะ
ครับอยู่กลางอ่าแดนนรก ครับแล้วอันพระรูปนี้เฮงได้สร้างเสยอยู่อยู่อยู่หม่องนี้คือเก่าติครับนี่ไอ้พระพระพุทธรูปองค์นี้ไหมครับยังใหญ่อยู่อยู่จะอยู่ทรงเก่านี่บ่
อันนี้บ่
ครับ
เอาไปแบบเก่านี่แหล้ว
เอาไว้แบบเก่าเล่นบ่ครับ อืม
บ่อยากอันนั้นของเพิ่นเอาออกของเพิ่นหลายแล้วก็เอาไว้ให้เพิ่นเบิ่งอันเก่าๆนี่
ครับผมครับผม อ่า ครับผมเพราะว่าก็ไว้ให้เบิ่งเพิ่นไล่เบิ่งไล่ใหม่ไล่มือเพิ่นนี่เนาะ
ครับ
ครับผมอ่าครับ แต่อ่าสร้างสมัยเก่าสมัยโบราณครับ ที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างไว้ ครับแตรุ่นพ่อรุ่นแม่พุ่นละครับ เพิ่นไปอ่า เป็นเทวดาทั้งสวรรค์แล้วได้บ่ตะรุ่นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างอยู่นี่ครับแต่แอดยิมแอดแตงโมก็ได้เกิดผลครับ
ค่ะ
เห็นมากก็เป็นวัดเป็นว่าโลดอ่ามากก็ตะกี้ก็เห็นเป็นรูปอ่าแดนไอ้พญานาคยังอ้อมอยู่ในแตงโมก็ได้ตะกี้เนาะ
ค่ะเป็นแดนนรกเก่าค่ะยิ้ม
โอ้เป็นแดนนรกเก่า
ค่ะแล้วก็
ครับที่
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับ ที่เพิ่นสร้างไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง
ค่ะ
ครับผม อ่า ครับกาอากาศฮ้อนพอสมควรนะแตงโมเนาะเดี๋ยวพอจบคลิปพ่อสำนีครับแอดยิมสิฟ้าไปแง่ไข่มดแดง
ค่ะ ค่ะ
ให้ถวายปู่ตาครับก็อย่าลืมครับ เอาถวายปู่ลีเฮานำอย่าลืมอ่ามาผู้ใดมาบ่ถือกะบันทึกไว้ครับบ้านเลขที่ปู่ลีเฮานี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สายาปู่เฮา
ค่ะ
ครับอ่าสายาปู่ตาเด้อครับเด้อครับแอดยิมสิฟ้าไปหากระตาส่วนหมู่ส่วนพวกไปแง่ไข่มดแดงก่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับอ่าสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ